เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับสมหวังนะครับกับช่องแม่นพิสังอันนี้นะครับแม่นพิสังอันนี้นะครับ วันนี้นะครับดูแบบแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับเนื่องจาก มีสูทใส่สูทด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะหล่อเต็มที่นะครับวันนี้นะขออนุญาตนะครับผมพูดไทยนะครับพูดภาษากลางทั้งรายการเลยนะฮะ วันนี้ครับเมนูมานำเสนอนะครับผม ซอยจุเนื้องัว ฟังทันไหมครับ ซอยจุเนื้องัวอันนี้เนื้อวัวนะครับสดๆเลย และนี่มีตับด้วยครับเนี่ย จัดมาชุดกลางนะครับซื้อมาในตลาด ครึ่งกิโลนะครับ เนี่ย อันนี้ถ้วยน้ำพริกนะครับเป็นถ้วยแจ่วมันถ้วยใหญ่ก็เลยเอาไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจัดสถานที่แป๊บนึงครับ นี่เขาเรียกว่า ภาษาบ้านผมเรียกว่าบี ถ้าภาษากลางเรียกว่าอะไรดีนะครับ โอ้ แมงหวี่ทำไมมันเยอะจังเลยขออนุญาตนะพี่น้อง ขมๆเลยขมอำลำเลยเนี่ย ใส่หมดเลย2ถุงเลยนี่ สุดยอดเลยนะพี่น้องเนี่ย ขมอำลำมากเลยนะ เอาเกี่ยวไว้นี่ก็แล้วกันนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีข้าวเหนียวนะ10 บาทเหมือนเดิม10 บาทเลย นะมากินข้าวด้วยกันนะครับ คำใหญ่เกินไปหรือเปล่า ฟินมากเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ขี้เกียจพี่น้อง โอ้ย มีทุกรูปแบบเนาะ เอามากินต่อกินต่อขอไปขอไป ซ้อนกับโต๊ะขอไปได้พี่น้อง มามา มา ผู้กำกับเพิ่นบอกจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจก คัดเมื่อกี้นี่เอาต่อพี่น้องเอ้ย มา เอ้าว่าจะพูดไทยนี่หลงแล้วเห็นไหมน่ะ มาคำใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวมันจะอิ่มเร็ว พี่น้องครับ ซอยจุก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย พี่น้องว่าไงผมหล่อไหมพี่น้อง ขยับแว่นแป๊บนึง มันเข้ากันหรือเปล่า ซอยจุกับใส่สูตรกินซอยจุครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ท้องร้องก๊อกๆเลย คำโตๆเลยพี่น้องเอ๋ย ใส่คำใหญ่เลยเอ้ยพูดผิดใส่คำโตๆเลย สะใจมากพี่น้องเอ๋ย ถ้า พี่น้องคนไหนสนใจนะครับก็หา มาลองรับประทานดูนะ มันทั้งแซ่บมาก สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย ข้าวเหนียวซื้อมา10 บาทครับพี่น้อง ใกล้หมดแล้วไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า สงสัยจะไม่อิ่ม คำโตๆเลยนะพี่น้องนะนี่เลย ม้วนเข้าไปเลย อันนี้ก็แจ่วขมอำลำมากเลย แมงหวี่อย่างมันเยอะจังเลย หมดแล้วครับพี่น้องข้าวเหนียว10 บาท ขอไปนะครับพี่น้องขี้มูกย้อยครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มเผ็ดแล้วครับเหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่น้อง ฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย ใส่สูตรใส่สูตรเพิ่นอยากหล่อมาเลยเพิ่น เลยสูตร โอ้ย เอ้าคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้ก่อน เนื้อสดมากเลยนะพี่น้อง เพิ่งฆ่าใหม่ๆโอ้สดมากเลย เริ่มเผ็ดแล้วนะครับเนี่ยเหงื่อเริ่มไหลละ ข้าวเหนียวหมดแล้วไม่ได้ใส่ข้าวนะกินขี้ร่อนเลยนะ กินเปล่าๆเลยนะ ทำไมชอบตกลงเลยเนี่ยช่างหัวมัน สงสัยจะไม่หมดนะพี่น้องนะ เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มเขี่ยไปเขี่ยมา <laughs> มีเสียงนกด้วย มีเสียงนกด้วยข้างห้อง ขออภัยพี่น้อง ขี้มูกย้อย เอ้ย ขี้มูกไหล พูดผิด สงสัยไม่หมดพี่น้องเลย ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามา หรือว่าหลงเข้ามานะครับ มารับชมคลิปซอยจุ๊เนื้องัววันนี้นะครับ ก็อร่อยสมใจมากนะครับ ดูจากเหงื่อนะครับ เหงื่อแตกเลยนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถูกใจกดไลค์นะครับ ถูกใจกดแชร์ ไม่รู้จะพูดผิดหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้พี่น้องกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับช่องแม่นพิสังอันนี้ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ